สวัสดีครับผมอยู่กับ Enjoy Jeffy นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าศาลากลางกับเตี๋ยวไก่มะระครับผมอันนี้ก็จะเป็นรถตุ๊กๆก๋วยเตี๋ยวไก่มะระที่จะวิ่งทั่วอ่างทองเลยนะผมนี่ครับมีเบอร์เราสามารถโทรถามได้ว่าวันนี้เขาวิ่งตรงไหนหรือว่าเราอยากให้เขาไปตรงไหนนะครับผมสามารถโทรคุยกันก่อนได้ แล้ววันนี้ก็ผมให้ได้โทรมาอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดอ่างทองครับผมคือเขาจะสามารถวิ่งไปทั่วในตัวเมืองเลย หรือไปเขตอื่นก็ได้แต่เราต้องโทรคุยเขาก่อนนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้โทรมาแล้ว นี่เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าตาว่าหน้าตาน่ากินมากแล้วก็ค่อนข้างให้เยอะมาก คือผมถามเมื่อกี้พิเศษถ้วยละ40ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าทำธรรมดานะผม
ธรรมดาก็30
ธรรมดา30พิเศษ40ครับผม
ธรรมดามองดูมันจะไม่น่ากินก็จะใส่น้อยหน่อย
นี่ครับผมนี่ครับ เห็นเยอะๆเต็มๆเลยนะผมนี่ ตุ๊กตุ๊กไก่มะระครับผม ตอนนี้ก็คนเริ่มเยอะแล้วนะผมมารุมกันเต็มเลยนะครับ ครับผมพี่ศรีวันจะยกเครื่องปรุงแล้วนะครับ ใจเย็นนะครับผม จะยกเครื่องปรุงแล้วนะครับผม เดี๋ยวเครื่องปรุงเขาต้องเอาไว้ตรงนี้นะครับผมเอาไว้ติดกับตัวรถนะครับ เอาละผมสีหน้าคนหิวนะครับนี่ครับ
ของเราเหลือกี่ถ้วยอ่ะ
เหลืออีกเยอะครับผมอีกประมาณ20ได้ครับ
อือฮึ
วันนี้เราจัดเต็มครับผมกับ Enjoy Jeffy ครับเตี๋ยวไก่มะระ ในจังหวัดอ่างทองนะครับ ตุกตุกเคลื่อนที่ครับผม ตุกตุกไก่มะระเคลื่อนที่ เป็นไงครับผมอร่อยไหมผมกับเตี๋ยวไก่มะระอ่างทอง
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากด้วยนะครับผม ซัดไปแล้วครับ ตุ๋นเปื่อยไหมครับ
เนี่ยค่ะ เปื่อยมาก พอยัง
โอ้โหนี่ครับเตี๋ยวไก่มะระอันนี้คือปรุงแบบสุดๆเลยนะครับผม เป็นไงโอ้โหเปื่อย เป็นไงรสชาติ
สุดยอดครับ
สนใจก็
เด้งมาก
โทรตามได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างนะครับ